ก็ไม่พอทำโอทีแล้วก็ต้องขายของอีกขายของถามว่าบางครั้งข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินพอพักเบรก3 โมงเขาจะให้ พักไปเข้าห้องน้ำก็อาศัยตรง3 โมงเนี้ย เอาหน้าเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์คือกินข้าวแค่ประทังชีวิตแล้วก็ค่อยกินตอนเย็นอีกมื้อหนึ่ง ก็ทำอย่างนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แล้วจะทำไงดีนี่ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ หาวิธี ต้องทำงานให้หนักขึ้นกว่าเดิม ต้องหาของมาขายให้มากกว่าเดิม เอาข้าวสารมาถามว่าต้องยกขึ้นรถเอง แล้วก็ไปส่งบ้านที่เขาสั่งซื้อ ก็กล่าวว่าสองคนก็สมส่วนว่าเดี๋ยวเราจะต้องคือขายข้าวอ่ะจะต้องรวยแน่ๆเลยเพราะทุกบ้านก็กินข้าวใครก็กินข้าวแล้วก็คงจะมีรายได้ดีตอนนี้แหละ ก็ไปเอาข้าวที่หนองโดนมา ตอนแรกก็ขายดีมากๆเลยคนก็สั่งซื้อพอตอนหลังไปเจอข้าวน้ำท่วม พอหุงแล้วมันแย่ ตอนนี้เหลือเป็น10-20 ถังขายไม่หมดตัวเองก็ยังกินไม่หมดก็ไปแจกพี่แจกน้องตอนนี้นี่อีกก้อนนี้ก็เพิ่มมาอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลย ไปเข้าธุรกิจอีกตัวหนึ่งก็คือมีคนมาแนะนำก็บอกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างนี้เนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วก็ดิฉันก็เป็นคนที่หาโอกาสอะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสามารถมีรายได้เพิ่มก็คือทำมาตลอด ถามว่าเขาก็มาแนะนำให้ทำธุรกิจอีกตัวหนึ่ง ก็เลยพอก็พูดแล้วนึกโอ้โหสงสัยจะใช่เราก็คงจะมีโอกาสตอนนี้แหละ ว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เพราะว่าเวลากลับบ้านทิ้งเวลาที่ทำงานประจำไปหาแม่ที่บ้าน ถามว่าเงินเดือน 6,000 กว่าบาทแล้วแฟนก็เงินเดือน 8,000 เวลาไปถึงบ้าน ได้ให้เงินแม่แค่บ้านละ500 บาท ถามว่าช่วงที่ไปให้แม่นะข้าวสารถังละ500แล้วก็ให้แม่บ้านละ500แล้ววันนั้นคือก่อนจะกลับประมาณ4 โมงเย็นแม่ไปหุงข้าว แม่นะ